ความรู้ในการประพฤติที่ดี จิตใจที่เข้มแข็ง ที่ซื่อสัตย์สุจริตนั้น จะนำเราไปได้ทุกแห่ง เพราะเหตุว่าผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียร ผู้มีความตั้งใจที่แน่วแน่ จะไม่มีวันที่จะล่มจม เพราะว่าเมื่อเราจะต้องได้รับการช่วยเหลือ ผู้ที่เห็นบุคคลที่มีความประพฤติดี ก็จะเข้าช่วยอุปการะต่อไป แม้ตัวเองก็จะอุปการะตัวเองได้ เพราะจะเห็นแจ้งสิ่งที่ควรทำ ไม่ถลำไปในทางที่ไม่ถูก อันนี้ก็เป็นความหมายของการศึกษา พระบรมราโชวาทนี้เนี่ยก็กล่าวถึงเรื่องการศึกษา ซึ่งพระองค์ท่านก็ ให้แนวทางไว้ 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 คือความซื่อสัตย์สุจริต เมื่อแปลมาทางการทำงานเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง CG นะฮะ เรื่องธรรมาภิบาล ซึ่งอันนี้จะเป็นความซื่อสัตย์สุจริตในภาคธุรกิจ หัวข้อที่2เนี่ยก็คือเรื่อง ความขยันหมั่นเพียร การที่เราจะเจริญก้าวหน้าได้เนี่ยเราอยู่เฉยๆหรือเกียจคร้านเนี่ยไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ เพราะฉะนั้น ความขยันหมั่นเพียรเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญในการทำงานนะครับ ข้อสุดท้ายความอดทนมุ่งมั่นเท่านั้นเนี่ยที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ที่ Minor เรามีคำว่า unlock impossibility เราต้องก้าวเข้าสู่จุดหมายนะครับ เราต้องหาแนวคิดนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เราประสบความสำเร็จ